มากินน้ำนอน กินน้ำนอน เออ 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 นอนสลาหลับตาแม่สิกล่อม เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปห้วยหาปลามาป้อน ร้องบ่ได้แล้ว จำบ่ได้แล้ว เลี้ยงพี่แป้งใหญ่แล้ว ติงลิงติงลิง <laughs> แม่กล่อมไม่เป็นตาหลับเหรอ อะ ติงลิงติงลิงติงลิงติง ลิงตกจากหางสั้นกิ้ง <laughs> แมวไม่ง่วงนอนแล้ว แม่กล่อม แม่กล่อมไม่เป็นตาง่วง